มาครับคันนี้ครับกับกระบะ สี่ ประตูครับยกสูงครับตัว Prerunner นะครับเกียร์อัตโนมัติหก สปีดครับโฉมหน้าไม่ได้เช้งครับพร้อมติดตั้งงานเคลลี่บอยไม่ใช่งานกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทต้องคันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ E Prerunner สี่ ประตูครับรถปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพนางฟ้ากับงานสีบรอนซ์เงินเบอร์สวยๆครับจากหน่วยงานพัฒนาเลสซิ่งนะครับ จะด้านหน้านะครับมาพร้อมจะด้านหน้าครับโครเมียมนะครับมีงานไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วนะครับโฉมหน้าไม่ได้เช้งครับมาพร้อมงานล้อแม็กสิบเจ็ด นิ้วโรงงานและยาง Bridgestone ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับสุดประหยัดครับมาพร้อมกับเส้นสายงานด้านข้างครับงานบอดี้เดิมๆนะครับด้านหลังครับพร้อมติดตั้งงานเคลลี่บอยให้พร้อมครับมีงานเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สอง จุดนะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้นะครับเบาะเดิมนะครับจากโรงงานนะครับพร้อมพลาย multifunction นะครับคอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอาดเลยนะครับพร้อมใช้งานการราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้ง เพชรยนต์รถกระบะมือสองครับช่องที่เป็นส่วนรวมของตัวรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งครับของทางสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีครับกรุงเทพมหานครนะครับอีกเช่นเคยนะครับด้านหน้านะครับใครกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติหกสปีดครับพร้อมใช้งานกับ พร้อมติดตั้งงานเคลลี่บอยครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อย ครับต้องคันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ E ครับ Prerunner สี่ประตูครับกับรถปี สองพันสิบแปด ครับรถมือเดียวจากหน่วยงานพัฒนาเลสซิ่งครับคันนี้ ในส่วนตัวรายละเอียดครับคันนี้ครับดอกเบี้ยของเราครับเริ่มต้นนะครับสี่ปีนะครับสองอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับดอกเบี้ยเจ็ดปีครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เจ็ดสี่ นะครับขอโทษทีครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการนะครับของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเรามีครับแถมฟรีครับบริการนะครับริวสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับ ในส่วนตัวคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับดีเซลนะครับขนาด สองจุดสี่ ครับสุดประหยัดนะครับเส้นสายงานด้านข้างนะครับงานบอดี้เดิมๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามครับรับชมกับทางช่องเม้ง เพชรยนต์รถกระบะมือสองนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับคันนี้ครับคันนี้ครับมาพร้อมกับงานเครื่องยนต์ครับดีเซลครับ สองจุดสี่ ครับสุดประหยัดครับไฟด้านหน้าเป็นงานไฟ multi-reflector ครับตัว Type E มีงานไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วครับกระจกด้านหน้าครับมาพร้อมกระจกด้านหน้าครับโฉมไม่ได้เช้งเดิมๆสวยๆนะครับตัดด้วยสกรีนงานครับงานสี gloss black ปนด้วยงานโครเมียมนะครับ ในส่วนตัวคันนี้นะครับมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าด้านหน้าตัวใหญ่ๆครับมาพร้อมงานเลขทะเบียนครับเจ็ดกไก่ททหารครับสามแปดนะครับเก้าแปดของกรุงเทพมหานครให้แล้วนะครับให้ดูเส้นสายงานด้านข้างนะครับ งาน body เดิมๆเขาจะด้านหน้าแนบชิดเหมือนเดิมครับมาพร้อมกับรายละเอียดครับของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับให้ดูจากงานสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะครับรถของเรานะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยรายละเอียดงานนะครับชำระล้าง refurb ด้วยช่วงล่างครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบครับเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีรถของเราครับมีทีมงานคัดตรวจสอบมากกว่า สองร้อยยี่สิบสี่ จุดครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนนะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับงานล้อแม็กสิบเจ็ด นิ้วเดิมโรงงานครับแม็กหกก้านครับน็อตหกรูมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับปีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ให้แล้วนะครับ แต่ยางปีใหม่ๆนะครับ ยาง Bridgestone นะครับซีรีส์ยางมาพร้อมกับหน้ากว้างครับสองหกห้านะครับความหนานะครับอยู่ที่นะครับหกสิบห้า เป็นยางรัศมีของตัวยาง อาร์ สิบเจ็ด ครับหน้ายางสภาพเดิมๆปีใหม่ความลึกของยางครับยังสามารถใช้งานได้ยาวๆแล้วครับ โช้คด้านหน้าแห้งเดิมโรงงานนะครับดูได้จากหัวน็อตนะครับไม่มีรอยของการขันของตัวงานชุดประแจนะครับหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คครับดูได้จาก mark สีแต้มสี หรือเหลี่ยมสันของตัวหัวนหัวน็อตนะครับ เดิมสภาพเดิมๆซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดนะครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับบังโคลนด้านหน้ามีให้แล้วนะครับ เส้นสังกาด้านข้างครับงาน body บางๆครับเดิมๆมาพร้อมกับโลโก้ของตัว Hilux ด้านข้างทั้งสองฝั่งมีให้แล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานครับคันนี้ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แล้วภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้าอยู่แล้วนะครับ กระจกมองข้างกรอบงานโครเมียมนะครับกระจกพับเป็นงานปรับไฟฟ้าครับมีไฟให้พร้อมครับด้ามจับงานประตูนะครับมาพร้อมงานสี silver โครเมียมครับกระจกแท้เดิมโรงงานผมทำการเช็คตรวจสอบให้ครับประตูทั้งสี่บานและกระจกแท้เดิมโรงงานครับมีระบบของตัว auto alarm ครับกันการโจรกรรมบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งข้างให้แล้วงานด้านใดครับมีติดตั้งให้แล้วนะครับทั้งสองฝั่งแล้วนะครับกันศาสตร์จากผลการติดตั้งแถมให้ประตูทั้งสี่บานตัวเสาสัญญาณรับเสาสัญญาณด้านบนครับมีติดตั้งให้พร้อมนะครับ ภายในนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้เดิมโรงงานนะครับตัวไทย E จะได้งานเบาะผ้านะครับข้อดีของตัวเบาะผ้าครับจะไม่ร้อนเหมือน กรณีของตัวงานเบาะหนังในกรณีที่ตากแดดครับสภาพเบาะเดิมๆครับออกแบบดีไซน์ให้ดูพรีเมียมนะครับเบาะตึงๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยย่นนะครับเหมาะปรับเป็นเบนนวลนะครับมาพร้อมระบบเอาแอร์แบ็กด้านหน้ามีให้สามจุดแล้วนะครับ ในส่วนตัวที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูโครงสร้างของตัวงานเสา A ฝั่งซ้าย หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับดูได้จาก detail ของตัวงานสีเสา A ฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตเป็นสันคมเดิมๆนะครับด้านจับบุคคลขึ้นนะครับมีให้สปอตเป็นอาร์คนะครับผมทำการแกะให้ดูละเอียดเลยสปอตเป็นอาร์คนะครับเชื่อมจาก robot จากโรงงานนะครับเรียงตัวเดิมๆนะครับสวยๆนะครับทั้งด้านบนนะครับและก็งานของตัวงานนะครับด้านข้าง ให้ดูสปอตเป็นอาร์คนะครับรถครับของเรานะครับ ทุกคันนะครับมีทีมงานตรวจสอบมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ ไม่มี รายละเอียดของการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำเดี๋ยวผมทำการเช็คประวัติศูนย์ของคันนี้ให้เลยนะครับโครงสร้างของตัวงานเสา บีนะครับฝั่งซ้ายดูเรือนสั่งทน็อตนะครับด้านบนนะครับด้านล่างสภาพเดิมๆนะครับสวยๆงาน scuff plate ครับมีให้แผงประตูไม่มีรอยถลอกนะครับหรือรอย อ่า เปลือกเปื้อนของตัวงานแผงประตูนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้นะครับพร้อมงานลำโพงนะครับก็จะโล่งไฟฟ้าให้แล้วนะครับวัสดุสัมผัสครับมีให้ด้านข้างพร้อมนะครับให้ดูตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างของตัวงานแผงประตูนะครับ ตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับรถคันนี้ดูได้จาก detail ของตัวงานตะเข็บซิลิโคนผมต้องการให้ดู งาน body เดิมๆนะครับสปอตเป็นอาร์คกลมเดิมแท้นะครับจากโรงงานให้ดูงานช่วงล่างนะครับ ของตัวแผงประตูสภาพเดิมๆสวยๆแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับให้ดูงานด้านหลังมาพร้อมงานเบาะผ้าอีกเช่นกันนะครับเบาะสามารถทำการพับขึ้นได้นะครับใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับของตัวด้านหลังนะครับในการขนของสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้ สองถึงสาม ใบเลยนะครับ หมอนรองคอมีตรงกลางให้สามจุดครับรองรับของตัว ไอโซฟิก ครับทั้งสองฝั่งให้แล้วนะครับที่พักแขนนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้สองจุดนะครับงาน headroom เดิมๆด้ามจับตัวคนด้านหลังมีให้ที่แขวนไม่แขวนด้านหลังมีให้สองจุดครับพร้อมกับงานไฟครับคอนโซลตรงกลางแล้วปาจิโจ้ตรงกลางมีให้สองฝั่งนะครับพร้อมกับที่แขวนของครับสองฝั่งรับน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมแล้วนะครับโครงสร้างของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับให้ดูนะครับหัวน็อต เดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ งาน scuff plate มีให้ประตูทั้งสี่บานแล้วนะครับ ด้ามจับบุคคลขึ้นมีให้ทั้งสองฝั่งอีกเช่นกันนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับ ดูครับกลมๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีการตัดต่อการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานนะครับของตรงงาน body นะครับด้านข้างนะครับงานเสาซีนะครับ body งานเดิมๆสวยๆครับมีปุ่มล็อกเด็กครับของตัวแผงประตูด้านหลังให้พร้อมนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับกรณีที่มีเด็กนั่งมาด้วยนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับงานแผงประตูด้านหลังนะครับงานเดิมๆทำการเช็คให้ดูนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ body งานเดิมๆสปอตเป็นอาร์คทุกอย่างขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ งานด้านหลังของตัวงานกระบะครับเส้นสายงานด้านข้างงาน body เดิมครับสติ๊กเกอร์ของตัว Prerunner มีติดตั้งให้พร้อมทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดัมนะครับยางครับผมทำการเช็คให้ทั้งสี่เส้นแล้วเป็นยางของตัว Bridgestone ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม แม็กสภาพเดิมนะครับฝาครอบมีให้ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับหรือรอยถลอกนะครับจะถ้ามีผมทำการเก็บริ้วรอยของตรงงานแม็กให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ล้อแคสซีโครงสร้างนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีการเชื่อมต่อการตัดต่องานหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดพลาสติกของตัวซุ้มล้อยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมครับบังโคลนด้านหลังมีให้พร้อมแล้วครับคันนี้มาพร้อมกับงานติดตั้งงาน Carryboy ไว้ใช้งานให้พร้อมนะครับ ถ้าลูกค้ามีการอ่าถ้าค้าครับอยากขนของนะครับสัมภาระเพิ่มเติมเลยที่ไม่อยากให้บีบตากแดดตากฝนนะครับคันนี้มีงานติดตั้งของตัว Carryboy ให้แล้วนะครับหรือต้องการที่จะทำการถอดออกครับผมทำการถอดออกให้ได้นะครับแต่ถ้าไปขายนะครับได้ สองถึงสามพัน ถ้ามีติดตั้งใหม่มีราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับงานไฟท้ายแคปแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับคันนี้โลโก้หรือแบบของตัวโตโยต้านะครับมีให้พร้อมตัวโลโก้ Hilux ตัว Type E นะครับมีให้ทั้ง สองจุดแล้วนะครับงานด้านท้ายเป็นงานนะครับโครเมียมด้ามจับนะครับมีงานไฟเบรกตัวที่สามให้พร้อมพร้อมติดตั้งงานเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สองจุดนะครับมีให้นะครับ ประจันด้านท้ายครับงานเดิมๆนะครับช่วงล่างครับล้ออะไหล่นะครับ แหนบนะครับงานเดิมๆนะครับไม่มีการนะครับดัดแปลงงานช่วงล่างเพิ่มเติมมานะครับเดี๋ยวผมต้องการเปิดให้ดูงานแบ็คเนอร์ด้านท้ายนะครับ งานแม็กไลเนอร์ด้านท้ายครับคันนี้มาพร้อมงานแม็กไลเนอร์แท้เดิมนะครับ สภาพของตัวงานแม็ก ไลเนอร์นะครับไม่มีรอยถลอกหรือการขนของครับงานหนักๆนะครับดูได้จาก detail ของตัวลานแม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีริ้วรอยของการลากของหรือการบรรทุกของงานหนักๆนะครับงานด้านท้ายงานสีเดิมๆนะครับ งานเชื่อมต่องานทนทางท้ายไม่มีนะครับคันนี้ หัวน็อตนะครับ mark สีแต้มสีนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับชัดเจนนะครับงาน Carryboy ด้านท้ายงานเดิมๆสวยๆเลยมีงานไฟคอนโซลนะครับ ด้านท้ายครับติดตั้งให้พร้อมแล้วนะครับ ด้านจับยึดของครับมีให้สี่จุดครับฝั่งซ้ายนะครับสองจุดฝั่งขวาอีกสองจุดนะครับงานฝั่งขวานะครับงาน body เดิมๆนะครับ ดูได้จากเหลี่ยมสันหัวน็อตนะครับหรืองานท้ายนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการนะครับชนโครงสร้างของตรงงานด้านท้ายนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับของตรงงานฝั่งขวาไฟแท้เดิมนะครับจากโรงงานสติ๊กเกอร์ Prerunner มีติดตั้งให้แล้วทั้งสองฝั่งนะครับ สภาพแม็กด้านหลังสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยของการปีนฟุตบาทนะครับหรือรอยถลอกนะครับความลึกของตัวลูกยางครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม สามารถใช้งานได้ยาวๆแน่นอนร้อยแค่สี่โครงสร้างครับเลขของตัวถังนะครับมีให้พร้อมนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับงานเลขตัวถังครับ เอ็ม อาร์ นะครับลงท้ายด้วย สอง สาม สี่ ห้า นะครับล้อแคสซีโครงสร้างสภาพเดิมๆซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนบังโคลนด้านหลังมีให้แล้วนะครับงานบันไดมีติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับฝั่งขวานะครับให้ดูนะครับแผงประตูนะครับสภาพเดิมๆครับตัดด้วยงานสี gloss black ครับจะลดลมไฟฟ้าให้พร้อมที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ประตูทั้งสี่บานนะครับงานตะเข็บซิลิโคนของตรงงานแผงประตูด้านข้างนะครับ งาน body เดิมๆนะครับสปอตเป็นอาร์คครับเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ให้ดูจากสปอตเป็นอาร์คครับสปอตเป็นอาร์คนะครับเดิมๆนะครับ งานเสาซี body เดิมนะครับ ไม่มีเรื่องของการเคาะงานการเชื่อมต่องานนะครับงาน scuff plate ด้านข้างครับมีให้ดูได้จากหัวน็อตนะครับของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งขวา เหลี่ยมสันคมหัวน็อตสภาพเดิมๆนะครับ งาน body ของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับผมทำการเคาะดูนะครับ สภาพเดิมๆนะครับด้ามจับครับเปิดประตูครับเป็นงานโครเมียมประตูทั้งสี่บานนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับโลโก้ Hilux มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแม็กด้านหน้าฝั่งขวานะครับไม่มีปีรถฟุตบาทครับยาง Bridgestone นะครับเหมือนกันความลึกของยางนะครับทั้งสี่เส้นสภาพเดิมไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวของตรงงานยางนะครับโช้คแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับดูได้จากเหลี่ยมสันหัวน็อต mark สีแต้มสีอยู่ครบ ซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อย ครับ สามารถครับเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่ครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับงานแผงประตูด้านหน้านะครับงานเสา A นะครับคันนี้ให้ดูหัวน็อตนะครับเหลี่ยมสังคมเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนโครงสร้างนะครับดูได้จากสปอตเป็นอาร์คนะครับ ทำแกะแกะให้ดูนะครับสปอตอาร์กลมเดิมนะครับ ดอกเบี้ยของเรานะครับรถกระบะครับ สี่ ปีเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดครับ เจ็ด ปี แปดสิบสี่งวดครับดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดสี่ นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ รอยแคสซีนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ งานเสาบีหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ ด้านบนครับแต่งานด้านล่างนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานเบาะผ้าแท้เดิมโรงงานเบาะปรับคนขับหกทิศทางนะครับ พร้อมหัวไล multifunction นะครับคันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ มีระบบของตัว display ครับเช็ค onboard ของตัวด้านหน้าและพร้อมระบบของตัวแอร์แบ็กความปลอดภัยด้านหน้าให้ สาม จุดแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับผมขออนุญาตทำการสตาร์ททุกงานเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องเดินนิ่งๆนะครับ ปกติพร้อมกับหน้าจอเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้ครับถือว่าน้อยนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เองนะครับ ไฟด้านหน้าเป็นงานไฟ manual นะครับมาพร้อมงานไฟตัดหมอกครับที่วางขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำนะครับ มีระบบของตัวฮีตเตอร์ให้พร้อมแล้วนะครับ ฝากระโปรงเปิดได้จากทางด้านหน้า ฝาถังน้ำมันด้านข้างนะครับ ให้ดูงานนะครับชุดเบรกครับชุดคันเร่งครับด้านล่างนะครับ สภาพงานเดิมๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงนะครับ ของตัวงานนะครับคันเร่งหรืองานเบรกของตัวงานด้านล่างนะครับ คอนโซลตัดด้วยงานนะครับ trim ครับสีบรอนซ์เดิมๆนะครับคอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ หรือรอยขูดขีดของตัวงานคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัดด้วยงาน trim งานนะครับ งานสีบรอนซ์นะครับ ไฟฉุกเฉิน Emergency Light มีให้พร้อมกับหน้าจอรายการนะครับ มีให้พร้อมนะครับ เครื่องเล่น ซี ดี สองดินนะครับ มีพอร์ตของตัว ยู เอส บี ครับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้แล้วนะครับ Air Manual ใช้งานได้ปรับได้ปรับได้สี่ speed นะครับ พอร์ต Power ครับ ทั้งสองฝั่งมีให้ สอง จุดนะครับ ที่วางโทรศัพท์ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับ มีให้ครับ สอง ช่องนะครับพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น Sequential Shift ครับ สามารถเล่นระบบของตัว Sport ครับ เกียร์ manual ได้ธรรมดาปกติเลยนะครับ Eco Mode ครับโหมดโหมดระยบประหยัดพลังงานมีให้ หรือต้องการเร่งอัตราการเร่งรอบของตัวเครื่อง Power Mode แล้วก็มีให้พร้อมนะครับ ที่พักแขนตรงกลางนะครับ มีให้วัสดุหุ้มในงานนะครับ งานผ้านะครับ ด้านในครับกว้างขวางเลยนะครับคอนโซลนะครับ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับที่ใส่ของพร้อมระบบของตัว cool box ให้แล้วนะครับ หน้าจอแสดงสถานะของการใช้งานของตัว Passenger Airbag ครับมีให้นะครับคันนี้ให้ดูนะครับสำเนารถนะครับ กับรถครับ Toyota Revo นะครับเลขตัวถังนะครับ เอ็ม อาร์ นะครับลงท้ายด้วย สองสองสามสี่ห้า นะครับของหน่วยงานของทางพัฒนาซิ่งรถคันแค่เจ้าของแค่มือเดียวนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ มีให้ครบนะครับ จบคันนี้นะครับ แผงบังแดดงานด้านข้างมาพร้อมด้านข้าง พร้อมกระจกให้บุคคลที่ด้านข้างให้แล้วนะครับ ที่ใส่แว่นตานะครับ ไฟคอนโซลนะครับ ด้านหน้ามีให้ สอง จุดนะครับ แผงบังแดดนะครับ บานบุคคลที่ขับนะครับ ไม่มีกระจกให้กระจกมองหลังเป็นงานตัดแสงนะครับ manual นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานครับแต่ราคาผ่อนเพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ กับรถปี สองพันสิบแปด ครับกับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน ครับ สามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับ ที่บริษัทรถยนต์ครับ ผู้ชีพของลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับพนักงานเอกชนนะครับข้าราชการครับค้าขายนะครับเกษตรกรครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ และดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาต่อครับ คันนี้ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับของตัวรหัสเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับพร้อมตัวระบบของตัวเวียนเทโบให้แล้วนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ ฝาครอบเครื่องมีให้นะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ หรือการดัดแปลงไฮโซตัวงานเครื่องยนต์นะครับ คันนี้มาพร้อมกับขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ให้ดู detail ของตัวงานเครื่องยนต์รอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับ ดูได้จาก mark สีรอยข้อต่อนะครับ ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ หรือการถอดของตัวงานเครื่องยนต์นะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ผมทำการชำระล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบ ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงนะครับคันนี้ไม่มีริ้วรอยของการถอดฝากระโปรงนะครับ ถ้าถอดบอกเลยมีถอดนะครับ งานตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างนะครับ งาน body เดิมๆครับ งานฝากระโปรงเดิมๆสปอตเป็นน้ากลมเดิมนะครับฉนวนความร้อนนะครับ ด้านหน้านะครับ มีให้งานฝากระโปรงด้านหน้านะครับไปดูสปอตเป็นน้ากลมแท้เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมีให้นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ ของตัวงานฝั่งขวางาน scuff plate ของตัวโตโยต้านะครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิม หัวน็อตฝั่งขวาสภาพเด่นสันคมเดิมๆนะครับ แก้มฝั่งในนะครับเดิมๆนะครับ งานเบ้าโช้คนะครับ ให้ดูนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ด้านในนะครับ ระดับน้ำมันเบรกผมทำการตรวจสอบเช็คให้นะครับ ระบบชุดเบรกของตัวครับ เอ บี เอส ครับมีให้พร้อมครับ งานแก้มฝั่งขวานะครับ สภาพเดิมๆรูเจาะคมคมสวยๆนะครับคันนี้ดูได้จาก detail ของตรงงานคันด้านหน้านะครับ รถนะครับถ้ามีการชนโครงสร้างครับมาครับดูได้ครับสามจุดครับด้านหน้าครับงานของตัวคันด้านหน้านะครับ สีงานแก้ฝั่งกว้างด้านข้างนะครับ แล้วก็งานด้านในนะครับ จะไม่ใช่งานสีเดียวกันครับคันนี้ไม่รถ ไม่มีประวัติของการชนโครงสร้างหรือชนหนักมาแน่นอนครับ งานฝั่งซ้ายนะครับให้ดูนะครับ แก้มฝั่งซ้ายรูเจาะกลมๆคมสวยๆนะครับคันนี้ครับงาน scuff plate โตโยต้าอยู่ชัดเจนสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ งานซีลทางมะพร้าวด้านในครับงานเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยสนิมหรือการเข้างานการเชื่อมต่องานนะครับแบตเตอรี่ผมทำการเช็คค่า ซี ซี ให้หนึ่งรอบครับถ้าแบตเตอรี่เกินหนึ่งปี ผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ครับให้ครับ เรามี warranty หลังการขายครับดูแลนะครับหนึ่งเดือนครับสามสิบวันครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงพร้อมใช้งานพร้อมติดตั้งงานเคลลี่บอยครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าหมื่นสี่พัน กับราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน คันนี้ครับสามารถเข้ารถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ตรงซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับแยกหนึ่งครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซอร์เม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ครับ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับหรือ add ไลน์หาผมวันนี้ได้นะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้าครับเรามีแถมฟรีครับบริการวิสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้า หนึ่ง ปีครับและแถมบัตรน้ำมันให้ลูกค้าอีก หนึ่งพัน บาทครับ ยังไงครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามรับชมกับทางช่องเมพยนต์รถกระบะมือสองนะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเมพยนต์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ